ไม่ต้องแสดงอาการกระเหี้ยนกระหือรือขนาดนั้น
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ก่อนที่จะดำเนินการต่อไป ขอให้ท่านประธานพิจารณาสักนิดนะครับว่า ขณะนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีผลบังคับแล้ว สั่งให้คุณพิธายุติปฏิบัติหน้าที่ด้วยมติ เจ็ดต่อสอง
ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงท่านผู้อภิปรายครับตามข้อบังคับข้อที่ สี่สิบห้านะครับ
เดี๋ยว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 ก่อนครับครับพูดเสร็จหรือยังฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านประท้วง
ครับ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีมติออกมาอย่างนี้
ท่านประธานครับ
เพื่อประกอบการพิจารณา
ผมขอ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ขอท่าน
อนุญาตประท้วงครับต้องใช้
ครับให้พูด
ประธานโ
สิทธิ์
พูดได้เดี๋ยวก่อนครับ
ปรดพิจารณาครับขอบพระคุณครับ
ต้องให้สิทธิ์ผู้ประท้วงก่อนครับ
ฟังให้เขาเสร็จประท้วงผมเลยไม่ได้ฟัง
ไม่ไม่ครับตามตามตามข้อบังคับเมื่อมีบุคคลประท้วงครับยืนและยกมือขึ้นเหนือศีรษะ
ครับ
ประธานต้องพิจารณาให้ผู้ประท้วงประท้วงก่อนครับเพราะไม่งั้นจะมีความเสียหายเกิดขึ้นครับถ้าปล่อยให้บุคคลคนนี้พูดในสภาครับท่าน
ครับ คือ คือ
ท่านประธานครับ
ประธานจะรับผิดชอบไหมครับ
คือไปไกลแล้ว
กิติศักดิ์
คือไปไกลแล้ว
มีศักดิ์และสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญมีสามารถที่จะอภิปรายได้ครับ
ขอ ขอ
อย่าใจร้อนนะ
ขออนุญาตนะครับผมเพิ่งนั่งนิดเดียวนะฮะแล้วก็ยัง
ท่านประธานครับการยืนแล้ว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 ลุกขึ้นชูมือประท้วงเนี่ยมันเป็นสิทธิ์
ฟังเดี๋ยวเดี๋ยวครับท่านท่าน ท่านนั่งก่อนครับท่านนั่งก่อนผมท่านพูดแน่แล้วเขาก็พูดแน่แล้วจะพูดกันกี่ครั้งเถียงกันผมก็จะยอม
ไม่ใช่ครับท่านประธานครับก็ในเมื่อของผมยืนขึ้นแล้วยกมือครับตามข้อบังคับครับผมต้องมีสิทธิ์ประท้วงสิครับท่านประธานครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวรอนิดนึงสิ ผมเพิ่งนั่งเนี่ย ตามตามข้อบังคับไม่ใช่ครับแต่ตอนนี้เพิ่งเปลี่ยนเก้าอี้นะครับ
อ๋ออย่างนั้นผมขอประท้วงท่านประธาน
ไม่ต้องท้วงครับผมกำลังแค่อ่านนิดเดียวนะครับนั่งลงอ่ะครับแล้วท่านจะไปเถียงกับท่านกิติศักดิ์เดี๋ยวผมจะให้ชี้แจงครับนะครับท่านอย่าเอาชนะผมเลยนะครับผมไม่ได้มีข้อครับด้วยความเคารพแล้วผมก็โอเคนะท่านนั่งนะครับขอบคุณมากที่เคารพผมครับ
ท่านท่านประธานครับ ด้วยด้วยความเคารพครับผมผมรังสิมันต์โรมครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาด้วยความเคารพครับท่านประธานครับคือด้วยข้อบังคับครับที่ท่านวิโรจน์จะต้องได้ประท้วง
เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้ว
ซึ่งถ้าเกิดท่านประธานยอมให้ท่านวิโรจน์ประท้วงมันก็เดินต่อครับ
ยอมยอมครับ ครับ
มิฉะนั้นมันจะกลายเป็นการประท้วงท่านประธานข้อห้าไปต่อครับซึ่งเดี๋ยวมันจะไปไม่ไม่จบครับให้ให้ท่านวิโรจน์ได้ประท้วงเถอะครับท่านประธานครับ
ครับก็อนุญาตไปแล้วดีครับนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับผมขอประท้วงท่านผู้ที่อภิปรายนะครับตามข้อบังคับข้อที่ สี่สิบห้า ครับนะฮะคืออย่างนี้ครับ ผมว่าระเบียบราชการเนี่ยก็คงต้องรอหนังสือราชการมาอย่างเป็นทางการก่อนครับไม่ต้องแสดงอาการกระเหี้ยนกระหือรือขนาดนั้นนะครับ
ใช้
ทำไมฮะอยากจะเข้าวัด ที่พิจิตรมากขนาดนั้นเลยเหรอครับท่านประธานครับไม่ต้องกระเหี้ยนกระหือรือครับเพราะต่อให้ท่านอยากจะเข้าวัดก็เข้าวัดไม่ได้ฮะ
ท่าน จุดแค่นั้นดีกว่านะครับนะฮะอย่าทะเลาะกันเลยนะครับ